สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ S BIG Camera นะครับ วันนี้เราจะไปจัดเซตไลฟ์นอกสถานที่กันนะครับ พระเอกของเราวันนี้ก็คือ Panasonic G95 นะครับ ไมค์ Saramonic B-Link 500 Pro B2 นะครับ ขาตั้ง Fotopro นะครับ กล่อง dummy นะครับ แล้วขาดไม่ได้เลยนะครับ คือชุดไฟ Night Photo Beauty Set นะครับ เดี๋ยวเราไป นอกสถานที่กันนะครับ วันนี้เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ปิดประตูด้วย
วันนี้นะครับเราก็ได้มาถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะครับ แล้วเราก็กำลัง เซตไลท์ให้กับลูกค้านะครับ ผลงานจะออกมายังไง เดี๋ยวรอไปดูกันเลยนะครับ
ตัวนี้จะเป็นกล้องของ Pana G95 นะครับ M นะครับตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์ 12-60 นะครับตัวนี้ เด่นทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับสามารถเอาไปไลฟ์ได้นานเลยนะครับ
ครับผมส่วนไมค์ที่ลูกค้าใช้นะครับเป็นของ Saramonic นะครับรุ่น B-Link 500 Pro B2 นะครับตัวนี้จะเป็นไมค์ที่พูดได้2คนเลยนะครับผมแล้วก็เสียงค่อนข้างดีนะครับสามารถในปกเสื้อได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็มีจอในตัวด้วยแสดงผลทำให้สามารถดูภาพได้ง่ายนะครับเป็นรุ่นที่ขายดีมากตัวหนึ่งแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับราคา เพียง 9,990 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้แล้วก็มีแท่นชาร์จให้ด้วยนะครับสามารถชาร์จพร้อมกันได้3 ตัวเลยนะครับ
อย่างที่ครับของที่นั้นนะครับไฟตัวนี้
สามารถบันทึกเสียงได้ระบบทั้งโมโนและสเตอริโอนะครับพูดถึงแล้วก็สามารถใช้บันทึกได้เสียงได้นานมากหลายชั่วโมงเลยตัวนี้นะครับก็เป็นสินค้าที่ส่วนใหญ่ลูกค้าไลฟ์สดจะชอบใช้กันมากที่สุดเลยครับ
อันนี้คือจะเป็นตัวโดมกัน ตัวนี้เนี่ยคือมันจะเป็นพวกคล้ายๆเหมือน softbox อันนี้เราจะไม่ได้ใช้เราจะถอดเก็บ
ครับแนะนำเลยครับตัวนี้
เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวโดมแทนนะครับ
ส่วนอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้เลยนะครับขาดไม่ได้เลยครับนั่นคือ dummy นะครับ dummy เป็นอุปกรณ์ต่อไฟตรงนะครับใช้แทนแบตเตอรี่สามารถต่อได้ ใช้ได้นานนะครับสามารถทำให้สามารถไลฟ์ได้นานเลยนะฮะถ้าเราใช้แบตเฉยๆจะไลฟ์ได้แค่ประมาณชั่วโมงกว่าก็หมดแล้วนะครับเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากนะครับที่ใช้ขาตั้ง Fotopro X Go นะครับตัวนี้ มีความแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ถอดสามารถมาเสียบเป็นแนวนอนก็ได้ตัวนี้นะครับแล้วก็รองรับน้ำหนักกล้องได้ดีนะครับ
นะ เราเปิดไฟเพื่อว่าให้ตัวแบบเนี่ยสว่างขึ้นเราสามารถใช้ไฟ2ดวงก็ยังได้เลยนะฮะตรงนี้ ผมรบกวนแล้วพี่เปิดไฟอีกนิดนึงครับ
ไปตรงนู้นนะคะ
ใช่สังเกตตรงนี้ก็อีกทีก็ไม่ได้พี่ตรงนี้ก็ได้สมมติว่าถ้าไฟมันความสว่างของไฟมันไม่พอ
อือฮึ
ให้เพียงพอเรากดที่ตัว ISO ที่ผมบอกอยู่เพิ่งเปิดเมื่อกี้นี้
อืม
ที่ปรับ ISO ขึ้นมานะครับความสว่างก็จะเริ่มมา
เสร็จแล้วเราส่งรหัส เราก็จะ transition
อืม
ตึ้งแปลว่าออนไลน์ก็เห็นอยู่
อืม
อ้าวแก้รหัสใหม่ปิดนะครับแก้ใหม่นะครับ แก้รหัสอย่างนี้ครับสามารถแก้ได้เลย
อือฮึ
โยกย้ายตำแหน่งสมมติย้ายตำแหน่ง ย้ายเนี่ยนะครับเขาก็จะส่งขึ้นไป นะครับในการ add นะครับในส่วนของซอสต่างๆข้อมูลต่างๆเข้ามาอันนี้เดี๋ยวแจ้งไว้เบื้องต้นเนาะจะได้เข้าใจตัวนี้นะครับเบื้องต้น
ครับผมก็สำหรับการจัดเซตไลฟ์วันนี้นะครับก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างครับคุณพี่การบริการผมในครั้งนี้นะฮะ
ก็ดีค่ะ
ครับผม
ก็ได้ความรู้แล้วก็คำแนะนำจากของคุณพี่เอสดีมากๆนะคะจาก
ครับผมฮะครับผม
BIG Camera ดีมากๆค่ะ
ก็อุปกรณ์ยังไงก็ถ้าคุณพี่ติดขัดก็สามารถโทรติดต่อได้ที่หน้าสาขาได้ตลอด
ได้ค่ะ
นะครับผมตอนนี้ ครับผมก็ยังไงขอบคุณมากนะครับวันนี้นะครับผม
ขอบคุณทาง BIG Camera ด้วยนะคะที่มาแนะนำอุปกรณ์แล้วก็สอนวิธีการใช้งานต่างๆได้ดีมากเลยค่ะยังไงก็ทางเพจของเรานะคะก็จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนา
ครับผม
สิ่งที่พี่มาสอนนะคะให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับผม ครับผมก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้นะครับเซตไลน์ของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็ยังไงลูกค้าท่านสนใจก็สามารถติดต่อกับทางหน้าสาขาได้นะครับกับการจัดเซตไลน์นอกสถานที่นะครับวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม